โอ้โหคุณดู นี่มะม่วงครับผม เตนได้ทำไว้ให้ทุกคนได้กินกันนี่มะม่วง มะม่วงบาน ทุกคนดูน้ำปลาร้า ผมจะไปซื้อกับข้าวกินแล้ว กินสักหน่อยนึง พูดดู เน้นๆ ไปซื้อข้าวก่อนครับผมคุณ โอ้สุดยอด นี่คนมาซื้อส้มตำยังโอม ไก่หมดก่อนแล้ว ส้มตำแซ่บๆครับผม
ใจมันเยอะ
ผมสแกนนะ
ได้
เท่าไหร่ครับ
ส้มตำกับอะไรบ้าง
เอาไก่สี่ไม้เลยก็ได้
สี่ไม้
ใช่
ข้าวเหนียวเอาไหมไม่เอา
เอาข้าวเหนียวห่อนึง
ได้ เอา50 บาทนะคะ
ครับขอบคุณครับ ได้อะไรห่อเนี่ย อ๋อ นี่ทุกคนรถยังโอม ทำสีชมพูหวานแหววเลย ยังโอมเข้าเซเว่นอยู่นะครับผม ผัดไทยส้มตำหน่อย ส้มตำแซ่บๆครับผม
เออเสีย
นี่ทุกคนยังโอมปล่อยคลิปแล้วผมทน
ผีบ้า
เข้าไปรับชมคลิปโลยังโอมด้วยผมทนยังโอมไปเที่ยวมาหลายวันแล้วผม
เออ ไปมั่วมาไปมั่วเขา
ไปมั่วมา
ไปมั่วอย่างเดียว เสียอู๊ดอู้ มันยังหล่อเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
แบงค์สว่างโซดาผมทนเข้าไปกดไลค์กดตามกันด้วยผม
เออแบงค์ตะวันโซดาครับฝากกดไลค์กดติดตาม เราก็ได้ไปเที่ยวไหนบ้างเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่
พัทยาแล้วรูปเก่ารูปใหม่ไหม
ไหน
รูปที่เอาลงพัทยา
เข้าไปเที่ยวเมื่อปีที่แล้ว
แล้วเหรอปีนี้ไม่ไปอีกเหรอ
ใช่ ปี
อะไรเขาพูดเหรอ
แม่จะ
นี้ใจเย็นก่อน
เออ
ไม่รู้จะไป
รถให้น้องมันไหมเนี่ย
ยังคิดอยู่ว่าจะกลับบ้านดีหรือเปล่า
เหรอ สงกรานต์เหรอ
คิดอยู่
ถ้าพาอีน้องกลับบ้านเหรอ
วีน้องทำโอ
นั่นไงไม่ได้กลับหรอก
แล้วเส้นไพ่กษาเขาเล่นน้ำเยอะมากเลย ยาก
เอาจริงนะอู๊ดถ้ากลับคนเดียวก็ไม่สนุก
เนาะ
ต้องเอามันกลับด้วย
ต้องดูก่อน
อยู่นี่แหละเล่นอยู่วัดด่านแล้วเนี่ย
โอเค เอ็งกลับบ้านป่ะ
ไม่ได้ไปไหน
จะกลับอีกป่ะเนี่ยอยู่ที่เดิม
ไป เล่นวัดด่านก็ได้ไปเล่นข้าก็ได้
โอเค ค่อยว่ากัน
เออมีแน่นอนวัดด่านไปที่อะไรปีนี้ไม่ได้ไปไหนโอ้ยที่กลับมั้งเดี๋ยวที่ไม่ได้กลับเนี่ย
เออ ใช่
พี่ว่าจะกลับบ้าน
กลับบ้านน่าจะกลับ
ก็ไม่ไปไหนเนี่ยครับข้าไม่ไปไหนแล้วปีนี้
โอเค
กลับไปแล้วไงเพิ่งกลับมา
เออใช่ว่ะ
ไม่มีตังค์แล้ว อยู่นี่แหละ
โอเคครับผมทุกคน
ถ้าไม่ไปไหนก็ไปเล่นด้วย
น้ำหนัก 100 โลแล้วนะเนี่ย
ได้
เออ100 โลแล้วนะค่ะเองเท่าไหร่
แบงค์สว่างโซดาครับผมทุกคนครับกดไลค์กดตามด้วยฮะ
เองหนักกิโลนั่นเนี่ย
80
จริงเหรอ
เออ
ถึงเหรอ
แต่ก่อนน้ำหนักอยู่65
ไหนวะ
จริงๆ
เอ๊ะ เออวะ
80
แต่ก่อนมันพร้อมอย่างนี้เลย
จริงๆเนี่ย
เออ เหรอ
ก็น้ำหนักขึ้น
อีน้องวายกินข้าวดี
โหกินเยอะมาก
ดีแล้วเองเลิกกระท่อมเลยวะ
ไม่กินอะไรเลย
แล้วบุหรี่ก็ไม่ดูเลย
ไม่ยุ่งอะไรเลย ไม่ดูดเนื้อไม่ดูดบุหรี่
หักดิบไปเลย
กินแต่เบียร์
โอ้สุดยอดดีดีดี
โอเค
โอเคเดี๋ยวข้า
ได้ ว้าวทุกคน เดี๋ยววางแก้วก่อนแป๊บนึง เตาช่างเท่อยู่กลางแดดเลยผมทุกคนนี่ เดี๋ยวจะเอาเข้าร่มก่อน ให้ช่างเท่ซะหน่อย ลุงผมนี่ไม่ยอมกินอาหารเลยวันนี้ หาที่นั่งก่อนทุกคน กล้วยเยอะกล้วยเยอะครับผม โอ้ ผมนั่งตรงนี้แหละผมทุกคน แดดร้อน ทำที่นั่งก่อน คนดูนี่ผม ถั่วผมที่ผมปลูกไว้ทุกคนดูขึ้นแล้ว นี่ทุกคนดู นี่ ขึ้นโตแล้ว ทุกคนดูไม้ ผมจะทำโต๊ะนั่งยังไม่ได้มาทำเลยผมตัวยังไม่มีเวลาเลยนี่อีกอันหนึงก็ล้มอยู่ตรงนู้น ตั้งโต๊ะก่อน โอ้ตั้งโต๊ะ น้ำ วางนี่ก่อนได้ไหม วางข้างล่าง ที่นั่งก่อนทุกคน แป๊บนึง โอ้ ป๊าบ นั่งตรงนี้กันโอ้ย เต็มเต็ม แดดก็มาเต็มเต็ม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคน มากินส้มตำด้วยกันผมทุกคนวันนี้ ส้มตำยังโอม ระบบเฮก ดู ว้าว เอาไว้นี่ก่อนนะผมทนเดี๋ยวเราค่อย มาเก็บทิ้ง ผม ดูส้มตำโอ้ พระเจ้าน้ำส้มตำร่วง ต้องใส่ขาตั้งกล้อง หาไม้ก่อน ไม้รองไม้รอง ทุกคน นี่ทุกคนดูส้มตำ ไก่ครับผม ข้าวเหนียวห่อนึง อร่อยผมทุน วันนี้ไปสายผักหมดครับผม นี่ดูผักหมด แดดเปรี้ยงๆเลยผมทนวันนี้ มีอะไร ถ้าทุกคนที่เห็นผมใส่แว่นนะ ที่บางคลิปที่ผมใส่แว่น เวลาเราก้มใต้ท้องรถ ฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าตาผมทุกคนซ่อมรถ แล้วก็ผมเป็น เกี่ยวกับต้อลมผมทนผมเป็นต้อลมผมทนเจอลมแรงๆ ไม่มากได้ไม่มากแล้วก็ต้องถ้าเจอลมแรงผมจะต้องทำตาหงีแล้วก็บางทีตามันจะแห้งนะผมทน บางทีผมก็ต้องใส่นะผมทน <coughs> ก็เลยใส่นิดนึง ผมเป็นต้อลม แล้วก็อย่างแรกคือเวลาเราทำรถซ่อมรถอะฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าตาด้วยผมทน นี่ดูไก่ สุดยอด อร่อย ตามจริงผัก อยู่รอบๆเราเยอะมากแต่ผมไม่ได้เก็บผมทน ว้าว ปู มีปูด้วย อร่อย โอ้ สุดยอดทุกคน จะได้ผัก ทนดู สุดยอด เผ็ดเหมือนกันครับผม โอ้ ทั้งร้อนทั้งเผ็ด เหงื่อออกอีกแล้วผมต้น สุดยอด แซ่บ แซ่บกับผมทุน คนดู มะเขือ สุดยอด เผ็ดแบบว่าจุดจ้าเลยทุน โอ้ เริ่มแล้วทุนความเผ็ดเริ่มมา ตกในกลาง ห้องจะล่วง โอ้ เผ็ดรอบปากแล้วผมตุน มีปูด้วยผมตุน แต่ผมไม่กินปูแบบนะ ผมไม่กินปูที่ยังไม่สุก <laughs> โอ้โหเผ็ด เขาเรียกว่า ปูดอง แต่ผมไม่ค่อยกินครับผม มันกินได้ ลองดู โอ้ สุดยอดผมต้น ตูดไก่ กระดูกเดี๋ยวให้ หมด หมดแล้วต้น มีปูดองด้วยผมต้น แต่ผมไม่กินปูนะครับ ปูดองผมไม่กิน <laughs> แต่ถ้าผมมันไปคั่วอะไรนี่ผมกินอยู่ครับผมทุน นี่ นั่นหมด โอ้อิ่ม อร่อยเลยผมทุน ทุกคนเข้าไปกดติดตามแบงค์สว่างโทรดาด้วยผมทุนยังโอมครับผมทุน ยังโอมได้ไปเที่ยวแล้วก็ได้ถ่ายวีดีโอครับผมทุนทุกคนลองเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอของยังโอมด้วยครับผมทุนช่วยเป็นกำลังใจกันครับผมทุกคน ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รักทุนที่เข้ามากดไลค์กดติดตามผมมากๆครับผมทุนไม่ว่าทุกคนจะอยู่ที่ไหนที่ใดที่รับชมคลิปวิดีโอผม ขอโทษผมทุน ขอบคุณจากใจครับผมทุน วันนี้ผมก็มากินส้มตำผมทุน ต้องขอบคุณยังโอมด้วยผมทนกับแฟนยังโอมที่ ผมซื้อส้มตำเขาก็จะมีลดให้ผมทนขอบคุณมากๆครับผมทน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคน กินข้าวกันเยอะๆด้วยผมทนจะได้มีแรงครับผมทน happy กับการกินผมทนขอให้ทนสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันด้วยผมทน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไม้เต็มเลยเอามากองไว้ยังไม่ได้ทำโต๊ะเลยว่าจะหาทำโต๊ะไว้นั่งกินข้าวสักน้อยทุกคน กล้วยเยอะมากอีกแล้วกล้วยสุก หลายต้นเลยครับผม กล้วยตรงนั้นก็โตแล้วต้องย้ายพื้นที่นั่งครับผมทุกคน สวัสดีรอบนึงครับผมบ๊ายบาย คำบึ้มบึ้ม อยู่ในตู้เย็นบึ้มบั้มเลยเนี่ย ทุกคน ผมกินก่อนกินข้าวไปรอบนึงแล้วเนี่ยก่อนเข้างาน ขอสักอีกกึ๊บนึง สุดยอด เต่ากำลังเล่นน้ำกับผมทุกคนลอยตุ้มป่องตุ้มป่องแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเลิกงานแล้วผมทุกคน นี่ดูกล้วยทุกคน โอ้โห โตวันโตคืนนะผม นี่น่าจะลูกใหญ่เหรอ ดูเต่า โอ้กำลังนอนกิน นี่ครับผมทุกคนผมได้ทำการทำที่นั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วผมต้น ผมกับช่างเก้งมาช่วยกันเลื้อยเมื่อกี้ไม้นิดนึงแล้วก็เอามาประกอบใส่ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นครับผมทนดูไม้ ทำง่ายๆนั่งเล่นชิวๆ ได้ทุกคนนั่งกินข้าวได้เลยนะ ดูไม้เหลือ ดู โอ้ นั่งได้สบายอยู่ทุกคน นั่งกินข้าวอะไรได้ครับผมทุกคน เค เคร โอ้ดูนั่ง ทุกคนดู นี่ ตรงไหนโบนิดนึงก็ใส่ ยิงเข้ายิงออกเลยทุกคนดูเติม เคร เครผมทุกคน นี่ช่างนิว กำลังนั่งพักผ่อน สุดยอดครับผมทุกคน ตอนเย็นๆครับผมทุกคนเมื่อกี้ช่างเท่ก็มารดน้ำผัก ช่างเท่เอาฟักทอง จากฝั่งนู้นมาลงด้วยผมทุกคนฟักทองมันโตแล้วหาที่ลงที่ปลูก เผื่อได้กินครับผม ปึ๊บจะวางให้ทุกคน โอ้ตอนเย็นๆตอนเย็นๆทนดูเคร่ ที่นั่งใหม่ครับผม ตอนเที่ยงก็มานั่งเล่นนอน โอ้ นอนได้ นอนดูต้นกล้วยลมเย็นๆทุกคนนี่บ่อปลาก็หายหมดแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วน้ำมันลด ทุกคน ได้อยู่ครับผม สุดยอดครับผมทุกคน มะม่วงที่หมูปลูกไว้โตเบลอแล้ว ใบใหญ่มะม่วงใบใหญ่ แต่มะม่วงที่อยู่ตรงนู้นใบใหญ่กว่านี้ครับผมทุกคน โอ้ มะพร้าวก็มี อุดมสมบูรณ์ครับผมทุกคน นี่ดู ต้นอะโวคาโดใช่ไหม นี่ช่างเท่ลงต้นอะโวคาโดปลูกเพาะมาตั้งแต่เมล็ดนะผมต้นดู คือใบเริ่มใหญ่แล้ว เริ่มอยู่ตัวแล้ว แต่ต้นนี้น่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะละห้อยละแห้แล้วเนี่ย รถอิดโรยแล้ว แคร่ สวยงามริมต้นกล้วยครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรากันด้วยนะครับ ผมจะไปให้น้ำเจ้าเต่าแล้วนี่ดู เดี๋ยวจะไปให้น้ำเจ้าเต่าครับผมทุกคน ตำลึงก็บึ้มบั่มซัมเบ้แล้วผมทุกคนดู ออกยอดออกผลเลยทุกคน โอ้ดูมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแคร่